สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยอาจารย์หุยหรือช่อง Hui Mayflower Tarot and Destiny นะคะ สำหรับวันนี้นะคะจะเป็นคลิปดวงนะคะดวงของชาวลัคนากุมนะคะในช่วงเดือนมิถุนายน 2568 นี้นะคะจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวมาฟังกันนะคะสำหรับคนที่ไม่ทราบลัคนาของตัวเองนะคะแต่ว่าอาจจะทราบว่าตัวเองเกิดในราศีกุมนะคะหรือว่าเกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึง 13 มีนาคมเนี่ยนะคะคุณสามารถไปฟังอีกคลิปหนึ่งอีกอัลบั้มหนึ่งได้นะคะอันนั้นเนี่ยจะเป็นการพยากรณ์ด้วยไพ่นะคะจะเป็นดวงในช่วงเดือนมิถุนายนนี้เหมือนกันนะคะจะลองฟังอันนี้ดูนะคะแล้วเดี๋ยวก็ไปฟังอีกคลิปหนึ่งได้นะคะเดี๋ยวท้ายๆคลิปนะคะเดี๋ยวอาจารย์จะแปะลิงก์ไว้ให้ด้วยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะชาวลัคนากุมนะในช่วงเดือนมิถุนายนจะเป็นอะไรบ้างนะคะ ดาวประจำตัวของคุณนะคะจรมานะเป็นเกษตรนะคะที่ราศีกุมนี้นะคะตั้งแต่ช่วงเดือนพฤษภาแล้วนะคะก็โอเคจริงๆดาวแม้ว่าจะอาจจะเป็นดูเหมือนเป็นดาวราหูที่ใครๆเขาก็บอกว่าไม่ดีแต่ด้วยความที่เขาเป็นดาวประจำตัวของคุณนะคะ มันก็จะเป็นเรียกว่าจะไม่ค่อยทำร้ายหรือไม่ค่อยทำอะไรดวงคุณมากนักสักเท่าไหร่หรอกนะคะถ้าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงนับจากนี้ไปนะอาจารย์มองว่าน่าจะเป็นเรื่องของอะไรต่างๆที่มันจะมากขึ้นและเร็วขึ้นเช่นถ้าปกติคุณรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่แบบตัดสินใจรีบร้อนปุบปับอะไรอยู่แล้วนะคะช่วงจังหวะที่ดาวราหูนะคะเข้ามาทับลัคนาอีกทีนึงเนี่ยนะคะจากนี้ไปจนกระทั่งถึงสิ้นปี 69 เลยนะโดยประมาณนะคะ อะไรที่มันเคยร้อนมันจะร้อนมากขึ้นอะไรที่มันเคยเร็วคุณจะเร็วมากขึ้นนะคะถ้าปกติคุณเป็นคน หัวคิดฉับไวตัดสินใจอะไรได้อย่างรวดเร็วว่องไวนะคะอาจารย์มองว่าหลังจากนี้ไปคุณจะไวกว่าเดิมซะอีกนะคะถามว่ามันมีแง่ดีไหมมันก็มีแง่ดีตรงที่การตัดสินใจของคุณเนี่ยต่างๆเนาะมัน จะฉลาดเฉียบแหลมเฉียบคมนะคะแต่ใดๆก็ตามทีดาวราหูเนี่ยมันให้ในเรื่องให้ความหมายในเรื่องของความวู่วามความใจเร็วอะไรต่างๆด้วยนะคะดังนั้นช่วยดึงสติตัวเองให้รอบคอบขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะโดยเฉพาะส่วนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเงินเงินทองทองนะคะแล้วเดือนนี้นะคะนะเดือนมิถุนายนเนี่ยนะจะมีดาวอังคารนะคะย้ายมาเล็งทั้งลัคนาแล้วก็เล็งทั้งราหูเดิมด้วยนะคะมันเป็นดาวธาตุลมเหมือนกันนะคะมันอาจจะยิ่งทวีความวู่วามอะไรบางอย่างของคุณในบางเรื่องนะคะเดี๋ยวจะขยายความต่อไปนะคะ เรื่องของตัวคุณก็จะประมาณนี้นะคะทีนี้ มาเริ่มกันที่เรื่องของการงานก่อนเลยนะคะการงานชาวลัคนากุมนะคะดาวประจำเรื่องของการงานลัคนากุมนะคะเป็นดาวอังคารเนาะดาวเจ้าเรือนกัมมะของคุณนะคะดาวอังคารนะอังคารไปเป็นปัตตนินะคะนะกัมมะปัตตนินะคะแล้วก็มาเป็น ในช่วงครึ่งเดือนแรกจะเป็นพันธุนะคะดังนั้นงานของคุณนะคะในช่วงประมาณยังไม่เกินวันที่15เนี่ยนะคะดูเหมือนว่า มันจะมีเรื่องของการขยับขยายตัวมากขึ้นนะคะคุณจะเริ่มกลับมาฟื้นกำลังนะคะกลับมามีเรี่ยวมีแรงนะคะมีความคิดสร้างสรรค์มีไอเดียดีๆหรือว่ามี action อะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานเนี่ยมากขึ้นนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการพูดคุยกับคู่สัญญานะคะหรือว่าการเข้าหาลูกค้าการเข้าหาคนอื่นนะคะคุณจะเริ่มมี action ตรงนี้มากขึ้นนะคะหลังวันที่ตั้งแต่วันประมาณวันที่7มิถุนายนเป็นต้นไปนี่แหละนะคะแล้วก็บางคนนะคะจะมีโอกาสเรื่องของการได้เซ็นสัญญางานใหม่นะคะการเกิดข้อตกลงใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะคะนะเน้นๆว่าน่าจะอยู่ในช่วงประมาณตั้งแต่วันที่7ถึงวันที่15นะคะนะสัปดาห์นี้แหละนะคะหรือว่าถ้าหากว่าใครจะคุยกับแฟนเกี่ยวกับเรื่องของการเปิดบริษัทเปิดกิจการนะคะหรือว่าคุยกับหุ้นส่วนใหม่นะคะในการมาลงทุนลงหุ้นร่วมกันนะคะหรือว่าทำงานที่บ้านเปิดบ้านเป็นออฟฟิศอะไรอย่างนี้ก็น่าจะเกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์ระหว่างวันที่7ถึงวันที่15มิถุนายนเช่นกันนะคะ แล้วก็การงานนะคะส่วนใหญ่เนาะใครที่ทำงานออฟฟิศเนาะไม่ได้อยากจะมีกิจการตัวเองหรือว่าไม่ได้อยากจะทำอะไรที่ หวือหวามากนักนะคะ ดูเหมือนว่าช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนมิถุนายนนี้นะคะคุณอาจจะทำงานที่บ้านจะเป็นส่วนมากนะบางคนก็อาจจะ work from home เยอะหน่อยอะไรหน่อยนะคะหรือว่าคุณอาจจะขออนุญาตนะคะเจ้านายนะใช้บ้านเป็นฐานเป็นเบสนะคะเป็นออฟฟิศอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็อาจจะไม่ค่อยได้ออกจากบ้านนะคะคุณอาจจะเหมือนแบบทำงานแล้วก็แบบติดลมอะนะคะเสาร์อาทิตย์ก็ทำไปเรื่อยๆอะไรประมาณนี้คุณก็ไม่ได้ค่อยได้ออกไปไหนมากนักนะคะ เรื่องการงานประมาณนี้นะคะบางคนก็จะมีเรื่องของการตกลงกับแฟนกับคนรักนะคะในเรื่องของ การเข้าหุ้นเปิดบริษัทเนาะอาจจะคิดแบบเธอฉันเดี๋ยวฉันลาออกมาจากบริษัทมาช่วยงานเธอไหมหรือว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราออกมาทำกิจการทำธุรกิจอะไรบางอย่างร่วมกันดีไหมกับแฟนนะคะก็น่าจะมีเกิดขึ้นนะคะในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะถึงกรกฎาคมนะคะอันนี้จะเป็นสำหรับเรื่องของการงานนะคะสิ่งที่ต้องระวังนะคะอย่างที่เกริ่นไปตอนแรกเลยนะคะดาวอังคารนะคะในตำแหน่งของราศีสิงห์เนี่ยนะคะเขาเล็งกับราหูนะคะซึ่งมันกุมลัคนาเดิมของคุณอยู่นะคะอังคารราหูนะคะมันเป็นดาวธาตุลมนะคะมันแหมพายุเจอพายุทั้งคู่แบบนี้ดังนั้นระวังเรื่องของความวู่วามความใจร้อนความหัวร้อนต่างๆในเรื่องของการตัดสินใจนะคะหรือว่าการเข้าหาคนอื่นด้วยคุณอาจจะมีเกณฑ์ได้ทะเลาะกับใครบางคนนะคะในแวดวงการงานนะหรืออีกอย่างหนึ่งนะคะ อาจจะได้มีปากเสียงอะไรบางอย่างกับแฟนกับคนรักของเราด้วยนะคะก็ดาวอังคารเป็นดาวของการแบบบู๊ความ action นะคะความเป็นฝ่ายมันเป็นฝ่ายรุกอะนะดังนั้นก็คุณดูท่าทีฝ่ายตรงข้ามนิดนึงอย่าบู๊เกินไปอย่ารุกเกินไปนักบางทีเขาก็อึดอัดกับท่าทีหรือวิธีการแสดงออกของเรา นะคะ คุณจะหัวร้อนได้ง่ายมากๆเลยอะนะคะ ในช่วงเดือนมิถุนาจนกระทั่งถึงเดือนกรกฎาคมนะคะ 2 เดือนเต็มๆนี้เลยนะ ในช่วงเวลาที่ดาวอังคารสถิตเล็งลัคนาจากราศีสิงห์แบบนี้นะคะ โอเค การงานประมาณนี้ต่อมาที่เรื่องของการเงินนะคะ การเงินชาวลัคนากุมนะคะ คุณมีดาวเสาร์มาสถิตอยู่ตรงนี้นะคะ ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมคือเดือนที่แล้วแล้วนะคะ ดาวเสาร์เป็นเจ้าเรือนภพวินาศนะคะ วินาศกระดุมพระเนาะ ตอนนี้ดาวพฤหัสนะคะ ดาวจังหวะที่3เนี่ยมันไปสถิตอยู่ที่ราศีมิถุนภพปุตตะนะคะ การเงินการทองของคุณนะคะ ถามว่าจะมีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภมีอะไรต่างๆ เข้ามาไหม ก็ต้องบอกว่าก็มีนะคะ แล้วก็น่าจะมาแบบปุ๊บปั๊บฉับพลัน หรือบางทีมาแบบไม่เปิดเผยนะคะ มาแบบจากแหล่งที่คุณบอกใครไม่ได้นะคะ หรือว่าอยู่ๆมาแบบไม่ให้ทันได้ตั้งตัวนะ หรือว่าแหล่งของเงินทุนอะไรต่างๆของคุณนะ อาจจะมาแล้วเข้ากระเป๋าคุณแล้ว แล้วคุณบอกใครไม่ได้ หรือว่าบางคนนะคะ คุณอาจจะไปจับธุรกิจอะไรบางอย่างที่มันแบบว่าโอเคมันถูกกฎหมายแหละนะคะ แต่ว่ามันเป็นธุรกิจที่คุณบอกความลับกับใครตรงนี้ไม่ได้เลยนะคะ ก็จริงๆก็ไม่แนะนำให้บอกใครนะคะ วินาศมากระดุมพระแบบนี้ คุณหาทำมาหากินของคุณไปนั่นแหละนะคะ เดี๋ยวคุณได้เงินของคุณขึ้นมาเองนะคะ แล้วก็จะมีเกณฑ์เรื่องของการนำเงินนะไปลงทุนนะคะ ครึ่งเดือนแรกนะเงินของคุณเนี่ยจะหมดไปกับเรื่องของครอบครัว บ้านช่องอสังหาริมทรัพย์นะคะ แล้วก็มองว่าครึ่งเดือนหลังนะคะ มันน่าจะไปหมดกับเรื่องของลูกๆหลานๆบริวารซะส่วนมากนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็บางคนนะคะ อาจจะหมดเงินไปเพราะเรื่องของความเจ็บป่วยของลูกหลานบริวารได้ด้วยนะคะ ประมาณนี้แต่ใดๆก็ดีนะ ดาวเสาร์มาจะภพวินาศอาจารย์จะไม่สามารถทายดีให้คุณได้อย่างเดียว มันจะมีจุดที่คุณจะต้องระวังเอาไว้ด้วยนะคะ ก็คือคุณอาจจะมีเรื่องของการเสียเงินแบบปุ๊บปั๊บฉับพลันได้นะคะ วินาศมากระดุมพระอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะเป็นการเสียเงินในลักษณะของการซ่อมแซมบ้านนะ ซ่อมแซมรถนะคะ หรือว่าซ่อมแซมสุขภาพร่างกายผู้หลักผู้ใหญ่อะนะ คือมันเป็นรายจ่ายชนิดมัดมือชกอะคุณไม่จ่ายก็ไม่ได้อะต้องจ่ายนะคะ ใครที่ทำธุรกิจนะ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอะไรดีล่ะธุรกิจที่มันไม่เปิดเผยเนาะหรือว่าธุรกิจแบบแปลกๆเนาะศาสตร์มืดนิดนึงนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นหมอดูเป็นอะไรอย่างนี้นะคะ หรือว่าธุรกิจประเภทที่แบบเป็นอะไรดีเป็นนักสืบไหมนะหรือว่าอาจจะเป็นศัลยแพทย์เป็นหมอเป็นอะไรพวกนี้นะคะทำงานที่แบบปิดปิดลับๆทำงานที่แบบเก็บความลับของชาวบ้านนะคะ ช่วง 2 ปีนี้นะคะ 2-3 ปีนี้68 69 70เนี่ยเงินคุณดีนะ เงินคุณดีนะคะใครเป็นหมอดูลัคนากุมนะคะ เรียกได้ว่าเงินคุณไหลมาเทมา แต่คุณห้ามเปิดเผยความลับ หรือว่าอย่าไปเปิดเผยยอดเงิน อย่าไปโชว์รวยอะไรมากนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเสียเงินนะคะ โอเคนะได้ทำเงินได้มาเยอะก็จริงนะคะ แต่ว่าเก็บเอาไว้ก่อนนะ เพราะว่า คำว่าวินาศมันแปลว่าเสียได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวอาจจะมีแบบบางจังหวะนะเราใช้เงินแบบเพลินมืออะไรอย่างนี้นะ เดี๋ยวมีจังหวะถ้าจะต้องแบบควักกระเป๋าเลยเดี๋ยวไม่มีนะคะ เก็บเงินเอาไว้ก่อนนะอย่าอวดคนเยอะนะคะ ต่อมานะคะมาเรื่องความรักเลยกันแล้วกันนะคะความรักมีดาวอังคารลอยอยู่นะคะเกริ่นไปหน่อยแล้วนะคะว่ามันอาจจะมี เรื่องของการมีปากมีเสียงกันได้นะเอาเริ่มกันที่คนโสดก่อนนะคะคนโสดดาวอังคารจรเข้ามาแบบนี้นะคะ อังคารมาจากกัมมะและสหัชชะนะคะจะมีโอกาสว่าคุณอาจจะมีเรื่องของความรักนะคะซึ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องของคนที่ทำงานด้วยกันนะคะเช่นปิ๊งปังกับคนที่ร่วมงานกันนะคะหรือว่าหุ้นส่วนที่มาแบบนะมาหุ้นกับเราหรือว่าลูกค้าอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะจะมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานนะคะเรื่องของความรักมีโอกาสที่คนที่เข้ามาเนี่ยอาจจะเป็นทหารตำรวจเป็นคนในเครื่องแบบนะหรืออาจจะเป็นพวกแบบประเภทสายช่างอะไรพวกนี้สาย engineer นะคะประมาณนี้ไปเลยก็ได้เหมือนกันนะคะมีโอกาสที่จะมีเข้ามานะแต่ดูท่าทางแล้วอะ ระวังว่าบุคลิกของคนแบบนี้มันจะงัดข้อกับคุณได้ง่ายนะเพราะคุณก็ไม่ใช่คนที่จะยอมใครได้ง่ายๆเหมือนกันนะดาวราหูนะคะอังคารเล็งราหูเผลอๆเนี่ยเข้ามาไม่รู้เข้ามาจีบกันหรือเข้ามาวัดพลังกันกันแน่ นะคะ อ่ะโอเคสำหรับหมดไปแล้วสำหรับคนโสดนะคะน่าจะมีโอกาสเข้ามาทีนี้ สำหรับคนที่ คุยอยู่นะคะสำหรับคนที่คุยอยู่เนาะคุณอาจจะต้องระวังนิดนึงเรื่องของความใจร้อนนะคะส่งข้อความไปแชทไปทักไปทำไมเงียบทำไมหายหรือทำไมตอบช้าแล้วคุณก็นักกระหน่ำโทรกระหน่ำส่งเลยนะเดี๋ยวจะกลายเป็นว่า เรื่องสมมติว่าเขาติดงานอยู่เขาอะไรอยู่เขาตอบคุณไม่ได้แต่เดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่าเขาโมโหที่คุณไปแบบไปล้ำเส้นเขาหรือว่าไปตามจิกเขามากเกินไปเดี๋ยวจะเกิดการปะทะคารมกันได้นะคะ เตรียมตัวนิดนึงเนาะเราคนคุยเนาะเราไม่ได้เป็นอะไรกับเขานะคะก็อย่าจิกเขาแรงนักนะคะ โอเคสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วนะหรือว่ามีแฟนแล้วนะคะอังคารเล็งราหูจากภพปัตตนีแบบนี้มันจะมีความหงุดหงิดใส่กันนะคะมีการโต้เถียงกันมีเรื่องของอารมณ์ร้อนๆที่มันจะเคลื่องปาใส่กันนะคะแล้วบางทีมันเกิดจากเรื่องแบบเล็กๆน้อยๆด้วยนะไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเลยนะคะดังนั้นนะคุณรู้ตัวก่อนเพราะคุณเป็นคนที่มาฟังคลิปนี้ดังนั้นอะไรที่มันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะฮึบๆเอาไว้บ้างนะคะไม่งั้นเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าโอ้โห ดาวอังคารอุตส่าห์เดินมาดีแล้วแต่เดี๋ยวกลายเป็นความแตกหักกันได้มองหน้ากันไม่ติดได้นะคะ โอเคบางคนอันนี้ทายบางคนนะแล้วแต่ดวงนะคะเพราะว่าดาวมันจะมีโอกาสได้อยู่ก็คือปัตตนิมันเป็นปุตตะแบบนี้นะคะ บางเรื่องมันก็น่าโมโหจริงๆตรงที่เหมือนแฟนเราอาจจะหนึ่งถ้าไม่ติดลูกจนกระทั่งลืมดูแลเรานะคะก็ให้ระวังว่าอาจจะไปมีกิ๊กกิ๊กกักกักหรือว่ามีคนมาแอลเขามาชอบเขาไหมนะคะแต่ใดๆก็ดีคือคุณก็บวกเขาหรือบวกแฟนคุณทันทีไม่ได้นะอย่าบวกแรงนะคะค่อยๆดูสถานการณ์ไปก่อนนะคะอย่าแบบผลีผลามอะไรมากนักนะคะ ต่อมานะคะเดี๋ยวจะดูให้นะคะสำหรับเรื่องอื่นๆนะคะในชีวิตของคุณนะคะตัวคุณไปแล้วการเงินไปแล้วนะคะเพื่อนฝูงสังคมคนรอบข้างนะคะคุณมีดาวศุกร์นะคะจรมานะคะแบบนี้เนาะดาวศุกร์ของคุณนะคะเป็นเจ้าเรือนภพสุภะและภพพันธุนะคะสุภะพันธุมาเป็นสหัชชะนะคะก็อาจจะมีเรื่องของการเดินทางหรือการอยู่ไม่ค่อยเป็นที่สักเท่าไหร่นะคะเน้นเดือนนี้คุณอาจจะเดินทางเพราะเรื่องของความรักความสัมพันธ์หรือเรื่องของการเงินก็ได้นะคะแต่จะเป็นลักษณะของการเดินทางแบบไม่ได้ไปอยู่ถาวรนะคะอาจจะเป็นการเดินทางไปเที่ยวนะคะไปสัมมนานะคะไปติดต่อด้านการเงินนะเหมือนไปแป๊บๆแล้วก็กลับ นะคะ โอเคบางคนนะชาวลัคนากุมคุณอาจจะมีความรักนะคะเกิดขึ้นในแวดวงเพื่อนแวดวงสังคมคนใกล้ตัวของคุณนะคะเช่นเพื่อนเก่าเว้ยอยู่ดีๆติดต่อกลับมาเอ๊ะทำไมท่าทีมันแปลกๆไปทำไมมันดูเหมือนแบบมันจะจีบๆแล้ววะตรงนี้มีความเป็นไปได้นะคะ ใครที่มีโอกาสเรื่องการเดินทางไกลนะคะก็จะมีโอกาสที่จะไปพบรักได้ด้วยเช่นกันนะคะ ต่อมาในภพพันธุนะคะปัตตนิพันธุแบบนี้ในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ ผสมกับ มันมีทั้งปัตตนิมันมีทั้งมรณะโดยบางคนจะมีเรื่องของการซ่อมแซมบ้านนะคะซ่อมแซมบ้านซ่อมแซมรถนะคะในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคือมองว่าน่าจะเป็นช่วงประมาณสักสัปดาห์แรกมากกว่านะคะไม่น่าจะเกินนี้นะคะแล้วก็ระวังเรื่องของการมีปากมีเสียงกับคนในครอบครัวไว้นิดนึงพุธกุมมฤตยูนะคะฮึบฮึบไว้บ้างนะคะหรือว่าบางทีเนี่ยเรื่องไหนไม่ต้องพูดก็ไม่ต้องพูดนะคะถ้าคุณจะทะเลาะกันอะไรสักอย่างเนี่ยมันเป็นคล้ายๆแบบสาเหตุมันเกิดจากบางทีเราก็พูดไปเรื่อยอ่ะพูดไปเรื่อย <laughs> นะคะเพ้อเจ้อไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยเรื่องไม่ต้องพูดก็พูดคือผีเจาะปากทำไมก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อะไรไม่ต้องพูดก็ไม่ควรพูดก็เงียบๆไว้จะดีกว่านะคะคุณจะได้ไม่ต้องมาแบบทะเลาะกันอะไรกันนะคะในครอบครัวเนาะ โอเคแล้วพอครึ่งเดือนหลังนะคะดาวอาทิตย์ย้ายเข้ามาสู่ภพปุตตะแล้วนะคะตั้งแต่วันที่15มิถุนายนเป็นต้นไปนะคะ ก็แฟนนะใครมีแฟนก็จะติดลูกมากนะคะหรืออาจจะติดสัตว์เลี้ยงในครอบครัวค่อนข้างมากนะคะหรือว่าถ้าหากว่าคุณเริ่มรู้สึกสงสัยแล้วแฟนเรามันมีคนอื่นหรือเปล่าคุณรอดูในช่วงประมาณครึ่งเดือนหลังเป็นต้นไปนะคะดูพฤติกรรมเขาหน่อยก็แล้วกันเนาะ นอกจากนี้นะคะหลังวันที่7มิถุนายนนะคะนะก็เดี๋ยว ดาวพุธนะคะเขาจะยกเข้ามาที่ราศีมิถุนใช่ไหมดังนั้นหลังวันที่7มิถุนายนเนาะก็เซซะว่าสัปดาห์ที่2เป็นต้นไปเนี่ยนะคะคุณระวังสุขภาพร่างกายของลูกหลานบริวารนะคะหรือว่าเด็กๆนะคะหรือว่าสัตว์เลี้ยงที่คุณเลี้ยงเอาไว้หน่อยนะคะมีโอกาสเจ็บป่วยได้ง่ายนะคะอาจจะป่วยด้วยโรคแบบโรคทางเดินหายใจนะคะหรือว่าแบบหายใจไม่ค่อยสะดวกไอหนักๆอะไรประมาณนี้นะคะหรือว่าบางทีไอจนกระทั่งแบบเจ็บหน้าอกอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะก็พวกโควิดอะไรพวกนี้แหละนะ โอเคต่อมาในภพอรินะคะภพอรินะคะคุณมีดาวเกตนะคะลอยอยู่นะอยู่ที่ราศีนี้เนี่ยนะคะบางคนนะคะอาจจะได้มีเรื่องของภารกิจนะคะภารกิจการงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของต่างประเทศต่างชาติ เข้ามานะคะหรือต้องมีการแบบดีลกับชาวต่างชาตินะคะดีลในช่วงเวลาที่ไม่ใช่เวลางานอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ดูเหมือนว่ากิจกรรมอะไรต่างๆโดยทั่วๆไปในช่วงเดือนมิถุนาอาจจะค่อนข้างมีความสับสนนะจัดตารางเวลาไม่ได้มีความวุ่นวายอยู่มากพอสมควรนะคะแต่ด้วยความที่ เดี๋ยวพอช่วงปลายเดือนนี้ค่ะมันจะมีดาวพุธนะคะ เดินหน้ามานะคะเดินอย่างเร็วเดินเสิร์ชขึ้นมาเลยนะคะหลังวันที่22มิถุนายนเป็นต้นไปชาวลัคนากุมนะคะคุณต้องระมัดระวังเรื่องของคำพูดเรื่องของการสื่อสารนะคะเน้นว่าเป็นการสื่อสารกับคนนอกเน้นว่าเป็นเรื่องของการสื่อสารกับเรื่องของการงานนะคะหรือชาวต่างชาติระวังอาจจะแบบพูดจากันแล้วก็แบบวกไปวนมาพูดแล้วงงๆนะคะหรือสื่อสารแล้วก็แบบอ่านไม่รู้เรื่องอะไรประมาณนี้นะคะเกิดขึ้นได้เนาะ โอเค นอกจากนี้นะคะช่วงปลายเดือนมิถุนายนหลังก็คือประมาณสัปดาห์สุดท้ายก็แล้วกันนะคะคุณระวังสุขภาพเอาไว้หน่อยสุขภาพตรงนี้ที่มีปัญหาเกิดขึ้นอาจจะทำให้คุณเสียเงินเสียทองได้นะคะ โอเคไปแล้วเรื่องความรักนะคะเรื่องมรณะสุขภาพร่างกายสุขภาพร่างกายคุณอาจจะป่วยๆช่วงปลายเดือนนะแต่ช่วงประมาณต้นเดือนเนี่ยนะคะตั้งแต่ต้นเดือนถึงวันที่22อ่ะคือความเจ็บป่วยมันน่าจะไปลงกับเรื่องของบุตรหลานบริวารนะคะลูกน้องหรือว่าสัตว์เลี้ยงของคุณซะมากกว่านะคะสุภมาสหัชชะนะคะคนไกลนะคะจะทำให้คุณได้มีความก้าวหน้ามากขึ้นเนาะหรือว่าบางคนนะอาจจะมีความก้าวหน้าด้านการงานตรงที่เราอาจจะได้มีการเดินทางไกลไปต่างประเทศอะไรแบบนี้ได้นะคะ โอเค เรื่องของการงานว่าไปแล้วโชคลาภนะคะโชคลาภมีอยู่แล้วนะคะชาวลัคนากุมมีไปจนตลอดนู่นเลยยันสิ้นปีหน้านะคะดังนั้นนะถ้าปกติคุณไม่ค่อยได้เสี่ยงได้อะไรสักเท่าไหร่อาจารย์แนะนำให้คุณซื้อไว้บ้างติด เรียกว่าก็ซื้อติดไว้นะเปิดประตูดวงตัวเองเอาไว้นะคะหรือโชคลาภของคุณนะคะ อาจจะมาจากลูกหลานบริวารก็ได้เนาะใครมีลูกแล้วอะไรอย่างนี้นะคะก็ลองให้น้องหยิบเลขให้หรือว่าเอาตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับเด็กๆเราน้องๆเราเนี่ยนะไปซื้อคุณก็จะมีโอกาสมีโชคได้กลุ่มกลิ่มเข้ามาเรื่อยๆนะคะ เรื่องของภพวินาศนะคะวินาศเป็นกระดุมพระบอกไปแล้วนะคะต้องระมัดระวังเรื่องการเงินการทองเอาไว้นะคะแล้วก็จังหวะที่ต้องระวังมากๆในเรื่องของการเงินนะคะยังไม่ใช่เดือนมิถุนายนนะคะจังหวะที่ต้องระวังจัดๆเลยเนี่ยนะคะน่าจะเป็นช่วงเดือน8นะสิงหากันยามากกว่าจังหวะที่ดาวอังคารย้ายมาเล็งดาวเสาร์นะคะนะสิงหากันยาคุณอาจจะมีรายจ่ายเกี่ยวเรื่องของสุขภาพร่างกายนะหรือว่าเรื่องของการซ่อมแซมดูแลของเข้าที่เสียหายซ่อมรถซ่อมบ้านซ่อมของใหญ่เนี่ยนะคะจะมีเกณฑ์เสียเงินในช่วงเดือน สิงหากันยานะคะก็เตรียมเอาไว้นิดนึงนะคะระวังอุบัติเหตุด้วยเนาะระวังไว้ล่วงหน้าเลยนะคะบอกล่วงหน้าเลยนะ ประมาณนี้นะชาวลัคนากุมนะคะ ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะ สนใจดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ ID มาได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Channel แม่หมอด้วยนะ คอมเมนต์กันมานิดนึงนะคะ แม่นไม่แม่นอะไรใดๆ จะขอบคุณมาก ไปแล้วค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย